สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะปิ้ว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 ส่งหัวใจให้ทุกคนก่อนค่ะวันนี้เราจะมาช่วยเพื่อนเช็ค iPhone 13 นะคะเพราะว่าเพื่อนได้เครื่องแล้วค่ะทุกคนเพื่อนเราก็คือแก้มนะคะเราได้นัดกันไว้ที่ช็อปค่ะเพราะว่าแก้มบอกว่าให้มาเป็นเพื่อนหน่อยเราผู้มีประสบการณ์ที่เคยซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max ไปแล้วนะคะซึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max ออกมาไม่ถึงปีอะ iPhone 13 ก็ออกแล้วอะทุกคน แล้วมันบอกว่าเฮ้ยให้ช่วยเช็คเครื่องหน่อย เพราะว่ามันไม่รู้เลยว่าต้องเช็คอะไรบ้าง ตอนที่เราโทรบอกว่าเฮ้ยเวลาจะเช็คเครื่องอะจะต้องเช็ครอยรอบเครื่อง เช็คเสียงโทรเข้าโทรออก เช็คลำโพง เช็คกล้อง เช็คสั่นคือเช็คเยอะอะมันก็เลยบอกว่ามึงมึงมึงมาเป็นเพื่อนแล้วกันเนาะ <laughs> คือมันไม่ได้ฟังอะไรเราเลยค่ะทุกคน เราก็เลยรับหน้าที่มาเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้าน iPhone วันนี้ค่ะ และที่เราตกลงว่าเฮ้ยมาเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนใจอะอยากเห็นกับตาว่า iPhone 13 ของจริงอะมันเป็นยังไงเขาบอกว่ากล้องมันเทพมากซึ่งเอาจริงๆป่ะโทรศัพท์เราอะ iPhone สิบสอง Pro Max อะเราว่ากล้องมันก็เทพแล้วอะทุกคนแล้วเขาบอก สิบสาม มันเทพมากเห็นแบบรีวิวนู่นนี่นั่นของจริงมันขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้เราจะเอามาเทียบเลยว่า สิบสอง Pro Max ที่เทพแล้วเมื่อไปสู้กับ สิบสาม Pro Max จะสู้ไหวหรือเปล่านะคะทุกคนและอยากรู้ด้วยว่าสี Sierra Blue ที่ออกใหม่เป็นยังไงซึ่งเอาจริงๆป่ะใจอยากได้มากเลยค่ะทุกคนแต่คือจองไม่ทันเพื่อนเรานะคะเป็นล็อตแรกๆที่จองทันแล้ววันนี้ก็คือได้เครื่องแล้วอะไหนๆเพื่อนก็ได้เครื่องไวแล้วเราก็มาดูเครื่องเพื่อนก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเพราะเราอ้อนพี่อั๋นยังไงก็ไม่ได้เพราะพี่อั๋นบอกว่าจองให้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงไปหาเพื่อนที่ช็อปดีกว่าเพราะว่าเพื่อนน่าจะถึงแล้วไปเจอกันที่ช็อป iPhone ค่ะไปถึงช็อปแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็อยู่กับแก้มแล้วนะคะ
เย
เย้ผู้ที่ได้
้
iPhone ล็อตแรกนะคะ
ก็ตอนนี้ค่ะ รออยู่
รอก่อน
คนน้อยมาก คนน้อยมากมันโอเคมาก
ใช่ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็
ๆ รอ
รอพี่เขาเรียกทุกคนคะแล้วเราก็ได้เครื่องแล้วอุ้ยสีสวยมากกิเลสมาแล้วค่ะทุกคนค่ะอ่ะมา
รอไปเรื่อยๆ อันนี้คือเขาบอกว่า
บอกว่า
ให้ ให้แกะก่อนแต่อย่าเพิ่งเปิดเครื่อง
แกะแต่อย่าเพิ่งเปิดเครื่องโอเค
โอเค เสร็จละ
เฮ้ยได้เหรอโอเคได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอากลับบ้านแล้วกัน
แกะแล้วนะ <laughs>
แต่อู้ ทุกคนคะ แต่แดง
ทำไงต่อคะเนี่ย
เพื่อนเรารักกันปะ ขอได้ปะ
รัก
เช็คเครื่องเช็คเครื่อง เช็คเครื่องอ่าดูเช็คกล้องเช็คกล้อง
อ่ะเช็คกล้องเช็คกล้องเช็คตรงนี้
อ่ะ
แล้วก็เขาบอกว่า
เช็คน็อต
น็อตสองจุดอันนี้มีรอยไหม
มีน็อตเปล่าเออ มีรอยไหมเขาบอกให้ดูขอบเครื่องขอบเครื่องขอบเครื่อง
อ่ะขอบเครื่อง อันนี้รอยอะไรจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมีรอยทุกคนทุกคนเห็นรอยไหม ตรงนี้เออ เรียกพี่เขามาดิเธอ ค่ะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้คุณพี่เขากำลังเช็คให้อยู่นะคะอ่าตื่นเต้นแล้วหนึ่ง
เหมือนจะเป็นแค่คราบเลยนะครับเพราะว่าผมปัดอะลอง
ใช้รอย อ๋อปั่นแล้วออกเหรอคะ
อันเนี้ยพอปัดปุ๊บ
อ๋อ
ลอง
อันไหนเช็คให้หน่อยสิ
ช่วยเช็คช่วยเช็ค
หน่อย
เฮ้ยมันสวยมากเลยเนี่ยน่ารักเนาะ
อืมชอบไหม
ชอบ
ไม่ชอบสีชมพูแล้วเหรอ
ไม่ชอบสีนี้สวยมากตอนแรกลังเลว่าจะแบบอุ้ยอยากจองสีทองหรือว่าสีฟ้าดี อ่ะเพื่อนเช็คแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเปิดเครื่องแล้วค่ะทุกคนฮัลโหล
ฮะ
นี่ห่าวนี่ห่าวนี่ห่าว
อ่านออกด้วยเหรอไม่ใช่หนีฮาว
เมื่อกี้น่าจะจีน
อ้าวไปแล้วเหรอจีน
ใช่
อันนี้
ในญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่น
แล้วเมื่อไหร่ภาษาไทยบองชู สวัสดีอันนี้ภาษาไทยหรือภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยครับ
ไทย เช็คเสียงเช็คกล้องได้เลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ใช่ครับระบบสั่น
มีอะไรนะคะพี่
มีสั่นอันนี้เดี๋ยวเช็คตรงนี้สั่นก่อน
พี่เขาบอกมีสั่น
อ่าโอเคนะอันนี้สั่นอันนี้สั่นด้วย
เฮ้ยสั่น เช็คสั่นด้วยอ๋ออ๋ออ๋อทุกคนคะเดี๋ยวเราจะยืมของแก้มนะคะมาเช็คกันระหว่างกล้อง
แล้วก็
iPhone 13 Pro Max กับ สิบสอง Pro Max มันต่างกันยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นกล้องถ่ายรูปก่อนนะคะอ่ะเพื่อนเป็นแบบเลยค่ะเพื่อนหนึ่งสองสาม อ่ะ เป็นวิดีโอนะคะเป็นวิดีโออุ้ยภาพ iPhone 13 สวยมาก ชัดมาก แล้วเขาบอกว่าเป็นโหมดใหม่ที่มาก็คือโหมดภาพยนตร์คือหน้าชัดหลังเบลอนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนเฮ้ย ตาดา โฟกัสที่กระเป๋าโอ้โหต่อไปที่เพื่อนอ่ะที่กระเป๋า
ก็บอกใจเย็น
อ่ะที่เพื่อนเฮ้ย ดีอ่ะ สวยอ่ะ ซึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max ของเราทำไม่ได้นะคะในหมวดนี้นะคะทุกคน อ่ะเพื่อนเทสกล้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเสียงเสียงเสียง เฮ้ย
เราไม่ใช่เหรอ
โอเคเสียงชัดแจ๋วใช่ไหมคะ
ขอสั่นอีกทีได้ป่ะระบบ
เออแล้วเราต้องฟังเพลงหรือเปล่า
แนะนำเป็น โฟร์ เค ครับ
อ๋อต้องเป็นโฟร์
เวลาฟัง
เค เหรอคะ
ใช่
นึกว่าจะดูช่องแจ่มใสซะหน่อยว่าเสียงชัดหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูช่องแจ่มใสด้วย
โหยเสียงดังมาก เสียงดีมาก ค่ะ ลำโพงออกทุกตัวค่ะโอเค
เดี๋ยวขอดูช่องแจ่มใสนิดนึงครับ
โอ้ยต้องดูด้วยเหรอคะ นี่ เสียงชัดปะ เสียงชัดมาก
อันนี้อะไรเนี่ยหนัง
มึงมึงกูอายเขาเออ
อายเหรอ
ต่อไปเราก็ต้องเช็คภาพนะคะเลยเห็นปะ
ยังไงอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เหมือนอยู่ในผับเลยค่ะ ถ้ามันมีรอยจอตรงไหนด่าง
อือหืออ๋อมันจะขึ้น
มันจะขึ้นเลยใช่ แต่อันเนี้ยสีมันเท่ากันหมด ทั้งจอ
เป๊ะ
ใช่ เช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คือแบบ สิบสาม คือแบบดีมากอะ
ชอบปะ
ชอบดิ
ชอบไหม
ชอบ
อยากได้ปะ
อยากได้ เดี๋ยวจะไปจอง
อ่ะให้ ให้จริงๆ ให้จริงๆเอาไหม เอาไหมคะ
ถามจริง
ให้จริงๆ
ให้ดูหรือเปล่า
นี่ นี่ไม่ใช่ของฉันนี่อันนี้ไม่ใช่ของฉันของฉันอีกล็อตนึง อันนี้ของเธอ
บ้า
จร
ของขิวัญเหรอ
งๆ โทรหาพี่อ่านสิ
ทำไมพี่อ่านให้เหรอ
<laughs> พี่อ่านพี่อ่านฝากมาแบบว่าฝากจองฝากดูให้แจมหน่อยตั้งนานแล้ว <laughs>
ใจอะอยากได้มากเลยค่ะทุกคน แต่คือจองไม่ทัน
ร้องไห้เหรอสับสับสับ
ถามจริง อันนี้เรื่องจริงเหรอไม่เชื่อ
จริงจริงจริง อ่ะโทรหามสิ
เธอ เธอซื้อ iPhone ให้เขาเหรอ
<laughs> อ่ะฮ่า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 
จริงเหรอ พี่อัน
จบไหม
ถามจริง
ขอบคุณสิขอบคุณนะคะ
ขอบคุณใครดีวะ ขอบคุณเพื่อนขอบ
เออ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 เราสองคนก็ได้นะ
เธอซื้อ iPhone ให้เขาเหรอ
มันก็เรื่องปกติหรือเปล่า
<laughs> นี่
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปคุยกัน เดี๋ยวเขาเคลียร์กับแก้มก่อน
เดี๋ยวกลับไปเราให้รางวัลใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเรากลับไปเราให้รางวัลนะเธอ
<laughs> ว้าวอ่ะโอ้โห ขนลุกไปหมดเลยเพื่อนเรา
ที่ให้มาเช็คเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ให้เช็คให้เองไงของตัวเองนะเนี่ย
อยากให้ดูด้วยอยากให้ทุกคนดูใต้แมนมากเลยอ่ะ
เออ <laughs> น้ำมูกไหลแล้วค่ะ
น้ำลาย เอ้ยไม่ใช่น้ำตาเว้ย
น้ำลาย
จริงปะเนี่ย
จริง
งั้นก็กลับบ้านเลยนะ
ๆก็เอาไปสิ
เฮ้ยทุกคน
Happy ใช่ไหมโอ้ จองไม่ยากจองไม่ยากเซอร์ไพรส์ยากกว่าเนียนนะ
เนียนมาก
เนียนเออ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าเนื่องในโอกาสอะไร
ของขวัญวันเกิดหรือเปล่า
วันเกิดอีกตั้งนาน
อีกรอบ
เกิดเกิดอยากจะได้ขึ้นมาหรือเปล่านะ
เกิดอยากเกิดอยากเอาใจแฟนอ่ะ
เดี๋ยวต้อง โอ้ยเราเพื่อนก็น่ารักมากเลยอะทุกค
<laughs>
น ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ใส่ถูกด้านไหมเนี่ย
เป็นไงเอออีกด้านหนึ่งจ้ะ ก็ยังปิดไม่ได้
อืม
เฮ้ยตก
อกอีแว่นจะแตก
เรียบร้อยค่ะ สวยงามวันนี้
ก่อนจะขอบคุณพี่อั๋นนะคะ
จบ <laughs>
ขอบคุณเพื่อนด้วย น่ารัก
ลาเพื่อนไว้
bye bye เดี๋ยวไปเจอกันในรถแล้วกันค่ะทุกคนพูดไม่ออกตอนนี้ ของกูจริงปะเนี่ย
<laughs> จริงๆหรือจะให้ฉัน
เออเออฉันฉันเอาฉันเอา อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่อั๋นก่อนกลับบ้านนะคะ โทรถามก่อนว่าไม่อำกันใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่อั๋น
อ่า
เขาออกมาแล้วนะ
อ่า
เขาเขาเอา iPhone ออกมาด้วยนะเธอ
อ่ะ
เธอซื้อให้เขาจริงใช่ไหมไม่อำใช่ปะ
อ่า
อะไรอำหมอ
เอาจริงๆไม่ได้อามหรอก แต่มันผิดแผนไง
ทำไมอ่ะผิดแผนคืออะไร เอาดีๆเขาจะได้กลับรถยังไงดี
เอาจริงๆไม่ต้องจอดหรอกขับมาเหอะเอาจริงๆคือถ้าสมมุติว่า รู้ความจริงก็ ถึงเอาไปคืนแก้มพี่ก็ตายอยู่ดี
ทำไมอ่ะ
คือจริงๆอ่ะเครื่องเนี้ยพี่วางแผนกับแก้มไว้จะซื้อให้เด็กแล้ว มันไอ้ท่าไหนไม่รู้อยู่ดีแก้มก็ให้เธอไปเช็คงงง
ถามจริง
อ่ะยอมยอมยอม
นี่เอา <laughs> เอาดีๆเธอ
เออ
ซื้อให้เขาเหรอ
เออเออ ของเด็กเฮ้ยไม่ใช่
<sighs> แค่นี้นะ จะโทรมาขอบคุณซะหน่อย
เด็กน้อยคนนั้นชื่อแจ่มใส
เอ้ย ยังไม่ได้ย้ายข้อมูลเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องรีบยังไงมือถือก็อยู่กับเรา
เออเอาไปอวดเธอก่อน
อืมที่ซื้อให้เนี่ย
ทำไม
ไม่ได้ซื้อให้เล่นๆนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องทำ YouTube ให้ได้ห้าแสนซับจากกล้องสวยๆ
โอ๊
มีคนติดตามเยอะๆเข้าใจเปล่า
ย ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกด Subscribe นะคะใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะอันนั้นเป็น unsub นะคะทุกคน ทุกคนค่ะพี่อั๋นเขาหวังว่าอยากจะให้เราห้าแสน sub เราจะอยู่ห้าแสน sub ไปด้วยกันนะคะเธอขอบคุณนะ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวเขารีบกลับบ้านไปหา
โอเค
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
แต่เราไม่แต่เราไม่ว่าเรื่องเด็กใช่ไหม
มีจริงเหรอ
<laughs> เด็กน้อยคนนั้นไม่ทับปั๊บ
เดี๋ยวเจอที่บ้านเดี๋ยวเจอแน่
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรีบขับรถกลับบ้านไปหาพี่อั๋นก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย